วันนี้เราที่กระดาษเรากับโรนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family นะครับ วันนี้ พาพี่สกายมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ที่ เทศบาลทุ่งสะเดานะฮะ วันนี้วันหยุดของพี่สกายครับ ไปเดี๋ยวเราตามไปครับ ไปแล้วครับวิ่งไปโดนแล้ว ชุดเขียวๆนะ ฟ้าฟ้า อันนี้จะวิ่งรอบสระนะครับ อันนี้ที่เราเห็นรถวิ่งอยู่นี่ก็คือถนนสามสามหนึ่งนะครับ ตอนเช้าๆช่วงหกโมงกว่าๆเจ็ดโมงครับ เอ้าเดี๋ยวพ่อเดินลัดเลยฮะ ไปแล้วครับ ไปรอพ่อเลยครับ โอ้โห โอ้มาทันแล้วครับ พ่อต้องวิ่งกันนะ ถึงจะทันครับเออวิ่งเหยาะๆไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ เออ วันนี้เขาบอกว่าจะเอาสองรอบสนามครับ คอยดูว่าจะได้กี่รอบนะรอบใหญ่เลยครับ
ตัวห่วงเราไปส่ง
ฮะ
ไปแล้ว
นี่ครับสระน้ำ
แถวนี้มันไม่ดีว่า
ที่เรามาลอยกระทงมาให้อาหารปลาบ่อยๆนะฮะ
มันมีจระเข้ด้วยไม่เห็นว่าเนี่ย
เทศบาลทุ่งสะเดาครับ
มันมีจระเข้ไหม
ไม่มีครับไม่มี
จระเข้ไม่มีเหรอจระเข้
ไม่มีจระเข้ครับมีแต่ปลา
มีแต่ปลาเหรอ
ใช่ครับ
ที่ให้อาหารปลาเหรอ
ครับ
มาวิ่งกับเรามามาวิ่งเรา
เอาไปไปวิ่งไปเดี๋ยวพ่อเดินตาม
เรา
วิ่งค่อยๆไป เดี๋ยวพ่อตามไม่ทัน โอ้โห วิ่งเก่งมากเลยครับ แต่ว่ารองเท้าต้องเปลี่ยนใหม่นะถ้ามารอบหน้า ต้องใส่รองเท้าผ้าใบครับ นี่ก็มีคนมาวิ่งเลยนะ โอ้โหไปนู่นแล้ว พอตามไม่ทันแล้ว ไปวิ่งไป วิ่งค่อยๆไป เอาไป ไปเลยเดี๋ยวพ่อวิ่งตามเลย ไปแล้วครับวิ่งตามพี่สกายแล้ว โอ้โห โอ้โหวิ่งได้หน่อยเดียวก็หายใจเหนื่อยแล้วนะ ไม่ค่อยได้ ออกกำลังกายครับ อันนี้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ ครึ่งรอบสนามนะครับ เริ่มเดินแล้วจะเดินเป็นส่วนใหญ่นะครับพี่สกาย
ว่าไงว่า
หืม
โรงเรียนเขาพ่อโรงเรียน
โอ้โห อยู่ติดกับ ค่ายตชดนะครับ พญาสุรศรีนะแปลงยาวครับ
มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยพ่อ
ฮะ
มีเฮลิคอปเตอร์
มีเฮลิคอปเตอร์เลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห
มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยฮะ
นี่นะครับ มีรอบเล็กเลยนะ มีรอบในเลยฮะ ถ้าใครไม่อยากวิ่งไกลก็วิ่งรอบในได้นะฮะ อันนี้พี่สกายวิ่ง รอบนอกเลยครับ ระยะทางจะไกลกว่านะ ไปดิวิ่งดิ อากาศจะครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ เดินบ้างวิ่งบ้าง ปะปนกันไปนะ อันนี้ก็จะเป็นสำนักงานเทศบาลทุ่งสะเดานะครับ เอาไปวิ่งไปเหนื่อยยัง เอาอีกรอบหนึ่งไหม เขาบอกว่าจะเอาสองรอบนะครับต้องเอาอีกรอบหนึ่ง ไปรอบนี้ให้วิ่งไปคนเดียวนะครับเดี๋ยว พ่อจะรอที่ ตรงนี้นะที่จุดเริ่มต้นนะครับ ไป เพราะว่าถ้าเขาไปคนเดียวเขาก็จะวิ่ง วิ่งเยอะอยู่นะฮะ เอาไปดิวิ่งดิไป โหไปแล้วครับ อ่าดูพ่อรออยู่ตรงนี้นี่ก็ ว่าไปคนเดียวก็จะ ทำเวลาได้ดีกว่านะ นี่ครับสระน้ำเทศบาลนะ ทุ่งสะเดา อำเภอแปลงยาวนะครับ ตรงนี้ก็เอาลงไป ให้อาหารปลาไปนั่งเล่นได้นะครับ เดี๋ยวพาลงไปดูปลา นี่นะครับ มีปลาเยอะอยู่นะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นปลาดุก อ้าวเริ่มไม่วิ่งแล้วฮะ อ้าวเห็นมาทางนี้แล้วครับ โหเดินอยู่นู่นนะ นะฮะ เก่งมากเลยครับสองรอบแล้ว เอาวิ่งมาแล้ววิ่งมา โอ้โหสองรอบสนามคนเดียวครับพ่อได้หนึ่งรอบ พอหรือยัง สองรอบแล้วพอหรือยัง พี่สกายครบสองรอบแล้วครับ จะกลับบ้านแล้วนะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับจบที่ เทศบาลทุ่งสะเดานะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ